ทางนี้เลย
อะไรนี่ไอ้คิมกับคุณเมย์อยู่ในห้องนี้เหรอ
ใช่
แล้วประตูปิดสนิทอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปช่วยคุณเมย์ยังไงวะ
บอสว่าจุดไฟเผามันเลยดีกว่าครับมันจะได้หนีไฟมาไง
ไอ้ตอสโหดไปปะวะถ้าจุดไฟเผาเนี่ยเดี๋ยวโดนข้อหาลอบวางเพลิงนะเว้ย
ถ้าอย่างนั้นเราฉีดน้ำเข้าไปดีกว่าพอน้ำท่วมห้องแล้วพวกนั้นก็จะหนีออกมาไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเถียงกันนะครับประตูไม่ได้ล็อก
เอ้าจริงเหรอบุกเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิมเฮ้ยคุณเมย์นี่ไอ้คิมแกทำอะไรคุณเมย์ฮะ
ไม่สู้
แกไม่สู้แต่ฉันสู้เว้ย
ไอ้ไอ้กิน ไม่สู้แม่ไม่ดีไปบ้าน
เฮ้ยจะไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เฮ้ยหยุดคุณพาทีพอทีเถอะ
เอ้า
เฮ้ยพี่เมย์ถูกอุ้มไปแล้วเนี่ย
ครับพวกเราตามไปช่วยคุณเมย์เร็ว
ไป
หยุด ทุกคนน่ะไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไมจะไม่รู้ครับไอ้คิมเนี่ยมันบุกมาหาคุณเมย์ถึงในห้องแล้วตอนเนี้ยมันก็พาคุณเมย์ไปแล้วพวกเราไปแล้ว
บอกว่าให้หยุดคุณคิมอ่ะเขามาช่วยคุณเมย์ต่างหาก
ยังไงครับพี่พีท
ก็ คุณเมย์เป็นอะไรไปอีกอ่ะนึกว่าหายแล้วซะอีกนี่พี่เชอรี่ก็ไม่อยู่แล้วนะเนี่ย
ก็ฉันหายแล้วแหละ
เฮ้ย หายแล้วยังเป็นอาการแบบนี้เนี่ยเหรอ
ก็ฉันบอกว่าหายแล้วก็หายแล้วสิหน้าหมี
นี่ เฮ้ย นี่แกล้งหรือเป็นจริงๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่
คุณเมย์เฮ้ย
แม่
เสียงใครอะ
หาแม่
เฮ้ย คุณคิม
ใช่
เฮ้ย
แม่
นี่คุณคิมมาได้ไงอะ
ผมวิ่งมา
จากเกาหลีเหรอ
ใช่ งง
เออช่างเถอะช่างเถอะคุณเมย์สลบไปแล้วอะ
แม่ แม่
เฮ้ย เออ เออคุณคิมไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้ที่นี่มีผ้าห่ม
ไม่ไรคนเกาหลีทำบ่อย แม่
เหรอ
แม่
ฉีกเสื้อทำไมอะคะใช้กระดาษทิชชูก็ได้
ไม่ไรคนเกาหลีทำบ่อย
เหรอ
แม่
เฮ้ยแล้วท่านี้ คนเกาหลีทำบ่อยใช่หรือเปล่า
ใช่ทำแล้วฟื้น
น่าจะจริงนะพอดูในหนังเกาหลีทางช่องสามบ่อยๆอ่ะคนไข้อ่ะมักจะฟื้นในท่านี้เริ่มจากกระดิกนิ้ว เฮ้ยไม่น่าเชื่อกระดิกนิ้วจริงๆด้วยอ่ะ
แม่
พาที คุณพาที
ไม่ผมคิม
คิม
ใช่ ผมคิม แม่
ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ผมคิมจริงๆ ผมพาแม่กลับเกาหลี
ฉันไม่กลับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันเหม็นหน้าคุณไง
ไม่น่าเชื่อเลย ดีใจจัง
จะดีใจทำไมเนี่ยฉันเหม็นหน้าคุณจริงๆนะ
ผมก็เหม็นหน้าคุณ
รู้หรือเปล่าว่าว่าเหม็นหน้ามันแปลว่าอะไรอ่ะ
รู้ เหม็นหน้าคุณแปลว่า I love you very much สนังเฮ แม่ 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 แม่ไม่ดี พาแม่ไปบ้าน
บ้านบ้านบ้านไหนเหรอ
บ้าน hospital ไง
อ๋อโรงพยาบาลไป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 คุณเมย์คุณเมย์นี่นี่ทำใจดีๆไว้นะมามาค่อยๆลุกค่อยๆลุก
แม่แม่ แม่นะ แม่ แม่ แม่
เออค่อยๆพยุงมา
แม่
เร็วๆคุณคิมเร็วๆสิเร็วๆเร็วๆโอ้ย
ไม่รู้ว่าพี่เมย์เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เนี่ยพี่มาลีกับเจ๊งอก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเมย์ไม่สบายอ่ะทำไมไม่ยอมบอกพวกเราบ้างอ่ะ
เอ้า ก็นึกว่าหายแล้วอ่ะ
พวกเราก็ตามหมอมาจัดการแล้วด้วย
โอ้เจงอครับหมอตำแยนะเขาไม่นับ
นี่พาทีมาพอดีเลย
วางก่อนเลย
คุณพีท
คะ
ซื้อของอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะคะเนี่ยไปรวยอะไรมาคะ
ไม่ได้รวยหรอกค่ะแต่พี่ใช้นี่เลยค่ะบัตรนี้ค่ะสะสมแต้มนะคะแล้วเขาก็จะให้คูปองแทนเงินสดแล้วก็คูปองส่วนลดสินค้าส่งมาให้ถึงบ้านนะคะพี่ก็เลยซื้อของพวกนี้นะคะมาทำอาหารให้กับคุณเมย์ค่ะประหยัดไปตั้งเยอะเลย
โอ้ เออว่าแต่คุณเมย์เป็นยังไงบ้างคะคุณพีทคุณนาที
อ๋อคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วครับแค่เป็นอาหารเป็นพิษขั้นรุนแรงเท่านั้นเองครับ
อาหารเป็นพิษเหรอแสดงว่าต้องไปกินอะไรที่มันไม่ดีมาแน่ๆเลย
ใช่เลยคุณเมย์เนี่ยจะต้องไปกินอะไรไม่ดีจากข้างนอกมาแน่ๆเลยค่ะพีทมั่นใจ
ว่าแต่เออคุณคิมขวัญใจของพี่อะไปอยู่ไหนคะไม่มาด้วยเหรอคะ
อ๋อคุณคิมเนี่ยนะครับเขาอาสาดูแลคุณเมย์ครับเขายังบอกอีกนะครับถ้าเกิดคุณเมย์หายเป็นปกติแล้วเนี่ยจะให้คุณเมย์เนี่ยย้ายไปอยู่ที่โรงแรมห้าดาวครับเพราะว่าทนให้คุณเมย์อยู่สลัมแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ยหน่อยว่าแฟลตของเราเป็นสลัมงั้นเหรอ แล้วคิมจะพาคุณเมย์ไปอยู่ที่ไหนอะ
ร้านซักรีด อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะแต่คุณคิมเขาบอกว่าถ้ามีใครถามอะไรให้บอกว่าร้านซักรีดอ่ะ
อ๋อ แต่หลังว่าหลังเข้าใจนะ
เออและยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่งงมากๆเลยค่ะตอนที่นั่งรถไปที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะคุณคิมเนี่ยบอกคุณเมย์ตลอดเลยค่ะว่าผมเหม็นหน้าคืนผมเหม็นหน้าคืนตลกดีอ่ะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นการให้กำลังใจของคนเกาหลีไม่มีอะไรหรอก
แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะคะพีทว่าคุณเมย์อยู่กับคุณคิมเนี่ยก็ดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคุณคิมเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณคิมเนี่ยทั้งรักแล้วก็ห่วงคุณเมย์มากขนาดไหน
โหคุณพีทครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยนะครับก็ทั้งรักแล้วก็ห่วงคุณเมย์เหมือนกันนะครับ
โอ้ยห่วงภาษาอะไรคะเขาป่วยจนจะตายน่ะไม่เห็นมีใครรู้สักคนมัวแต่ห่วงจะต่อสู้กันอยู่นั่นแหละค่ะ
พอเลยพอเลยนะมาลีแล้วใครล่ะฮะที่เป็นคนแทงข้างพี่พาทีซะเต็มที่เลยอะ
ลืมไป เฮ้ย ว่าแต่ตอนนี้ไม่ได้ต่อสู้กันแล้วอะเอาเงินฉันคืนมา
โอ้ย รู้สึกว่าจะปวดหัวจี๊ดขึ้นมากระทันหันน่ะคงจะต้องกลับไปพักผ่อนนอนสักสามวัน
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วขอตัวไปนอน
เหรอไอ้หลังปวดหัวเหรอไหวไหมหืม เงินค่าเช่าห้องสามเดือนน่ะหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทจ่ายมาด้วย
พี่ชิดชัยช่วยหลังด้วย
อุ้ยจะให้พี่ช่วยอะไรล่ะเงินพี่เหมือนกันเอาคืนมาด้วย
ร้านซักรีด
เฮ้ยพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเงินอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมเนี่ยเอาเอามาดูดิ
เอามาเลย
มันร้านซักรีดแปลว่าไม่บอกไม่เกี่ยวกับกระเป๋าอย่ายุ่งกับ คืนมา
คิมเขาบอกเมย์นะคะ ว่าเขาอยากจะเปิดร้านอาหารไทยที่กรุงโซลอะค่ะ มีใครสนใจบ้างคะ
อ๋อสนใจไปด้วยไปด้วยค่ะ คุณคิมเนี่ยเขาน่ารักนะคะ ที่เขากล้าประกาศความรักของตัวเอง ให้ทุกคนรู้ว่าความรักที่เขามีต่อคุณเมย์นั้นมันยิ่งใหญ่สักแค่ไหน คุณชิดชัยมีอะไรจะบอกดาวไหมคะ
เซอร์ไพรส์
ดาวจะไปช่วยงานคุณคิมที่เกาหลี เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะคะ คุณชิดชัย
คุณดาว